With supersonic speed.
J J Fad.
Uh, summon, I'm a doing, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made of rubber so that anything you say is ricocheting off of me and it'll glue to you and devastating more than ever, demonstrating how to give a motherfucking audience a feeling like it's levitating, never fading. And I know the haters are forever waiting for the day that they can say I fell off to be celebrating, cause I know the way to get 'em motivated. I make elevating music.
สวัสดีครับ ยินดีคุณต้อนรับเข้าสู่รายการ g a z Za ที วี นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Five Nights at Freddy's สาม นะครับ คุณไปทำอะไร ไปดูกันเลย คำชี้แจง ทำไมผมถึงไม่เล่นคืนหนึ่งให้ดูอะน่าเบื่อ ผมเล่นแหละ ไม่มีอะไรเลย ผมกลัวคุณผู้ชมเบื่อ เล่นเล่นคืนสองให้ดูซะเลย
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
โอเค
First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric. I think they were like training tapes for like other employees or something like that. So I thought we could like have them playing like over.
ค้าง มีอะไรไหมนะ ไม่มีอะไรเลยเว้ย อืมตีหนึ่งแล้ว น่าจะมีอะไรบ้างนะ มายัง มายัง <laughs> เสียงฉันหล่อเหลือเกิน โอ้ยไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ย ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยนะครับ ยังไม่มีอะไร อืมอันนี้ก็ตกใจหลายรอบแล้ว ไปขึ้นนี้ผ่านไปดีๆเถอะ มีอะไรเกิดขึ้นเลยสาธุสาธุ บอกนะมาทางช่องแอร์ อุ้ย หนึ่ง อุ้ย แม่งอย่ามึงอย่ามาเป็นคอมโบ สัตว์ ก็ได้เห็นกันไปแล้วครับ หายเกมนี้แรง กันเลยทีเดียว แม่งอยู่สักทีห่าตกใจ แม่งเต็มหน้า ตีสี่แล้วตีสี่แล้ว อะไร error วะวิดีโอเหรอ อะไร error วะ โอ้ยใจนี่สั่นเลยกลัว ว้า เฮ้ไม่ไปไหนไม่ไปไหน ตีสี่แล้วมึงตีห้าสักทีวะ มึงมาแล้ว เห็นไหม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 ไป มันมานะ โธ่ มันตายตีห้า ทำไมถึงทำกับผมอย่างนี้พี่ตา ไม่ดูดีเลยนะ โกรธเนี่ย อีกคืนนึงพอ คลิปนี้จะจบอีกคืนนึง ต้องผ่านอ่ะ เมื่อกี้ตีห้าแล้วโอ้จะร้องไห้ กี่หยดน้ำตา จงไรริน ทุกนาทียังหัวรัก ในวันที่สวยงามแค่ร้อนไปสู่ใจ ย้อนไปย้อนคืนมา อีกจะนานนานเดี๋ยวไกลเธอสู่สายตา นานไปแล้ว ถ้าอยากรู้เพลงอะไรลอง search เลย ปลัดปลิว บอดี้สแลม ของพี่ตูนเรา ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยว่าให้ผมเล่นเกมอะไรดี ไม่มีเกมจะเล่นแล้วอะ ฟีฟ่าสิบห้าหรอ ไหนมันมาตรงเนี้ย เอ้ย เมื่อกี้เห็นไหมคุณผู้ชมมันอยู่ตรงนี้ หางตา ขนลุกเลยเมื่อกี้ มันอยู่นี้เปล่า มันอยู่นี่ เออมันอยู่นี่ หายไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย ตาใครอ่ะ เฮ้ยกลัว เอาหายไปแล้วอ่ะ เหนื่อย กลัว กลัวเลยอ่ะ กลัวจังเลย มีความสุข หรือเปล่าวะ จอนสุดยอดเลย อย่ามานะ อย่ามาตรงนี้นะเว้ย พี่ตาย อะไร อะไร พี่ตายอยู่คุยกันก่อน พี่ตาย ตายไปไหนแล้ว เห็นแล้วครับพี่ตายครับ เห็นพี่ตายแล้ว มึงเร็วชิบหายเลยตายเอ้ยเอ๊ะเอ๊ะตรงนี้เหรอ ออกมา ไหนเนี่ย วิดีโอ error ใครมาทำระบบวะ รอดไปโอ้ยนึกว่าจะมา เออ ไปแล้ว ถึงมันมาโผล่หน้ากล้อง นึกว่าจะมา อ้าว สวัสดีหน่อย ตีสี่แล้วเว้ย อ้าว อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมา อย่ามาหลอกหลอนกูเลย โอ้ย กูกลัวนะเว้ย ตีห้าแล้วตีห้าแล้ว เสียงเพลงนี้พาขนลุกเนี่ย Hello. เฮ้ย ตึนตึน ตึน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  ดีใจดีใจ มินิเกมมินิเกมมินิเกม อยากเล่นมินิเกมเอ้ย เป็ด เอ้ยหรือว่าทางนี้ ช่วยเด็กช่วยเด็กเรียบร้อยครับ ดีมากเลยเด็กดี งัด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  วันนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วย สวัสดีครับ